เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
เออแต่ว่าแม่แล้วโอนเงินบ่เป็น
ไปทางไง
ปลายทางจังใดอ๋อไปเก็บปลายทางสั่ง TikTok แล้วเก็บปลายทางนี้หรอ
ใช่
เออว่ะ แม่บอกพี่มินนี่พี่มินนี่ยุเสือทักหาแล้วเนี่ย
<laughs>
ยังไม่เห็นพี่มินนี่เลย หมู่บ้านเดียว อยู่หมู่บ้านเดียวกับนานุ่นเหมือนเห็นไม่ไม่ค่ะอยู่คนละหมู่บ้านค่ะ <laughs> พี่สั่งแล้วค่ะไฟเบอร์ขอบคุณค่ะ อ๋อขอบคุณมากทุกคน ขอบคุณมากขอบคุณมาก จึ้งมาก เพราะว่าอุ้ยต้องขอบคุณ TikTok นะเนี่ยต้องขอบคุณ TikTok ที่แจกโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ให้ทุกคนนะจริงๆเพราะว่าคือเราให้อ่ะ เราให้เราก็ให้แบบ ให้แบบพอประมาณเออแต่ TikTok มาให้อีกน้องย่าจะแพ็คของทันไหมตะกร้าแตกทันค่ะคุณมินนี่ standby แล้วค่ะคืนนี้ แนะนำนะถ้ากดได้แบบ ขนาดนี้พี่ๆกดตุนเลยนะคะกดตุนเลย
น้องย่าจะไปของทันไหมโอ้ยทันแน่นอนเขาสแปมมานะ
กดตุนเลยนะคะ
อ่ะเรื่องหนึ่งท่านสุดท้ายครับ
อ่ะแม่ร้องโพอีกเบิง
เหลือคนเดียว เหลือคนเดียว
<laughs> พี่มินนี่แม่แม่แดงอยากได้ไออยากได้อันเซตอันนี้มันถือตอนเนี้ย
ลูกค้าประจำเด้
อันเซตอันเซตสิบกล่องจากปกติสี่เออหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแล้ว TikTok มันให้ส่วนลดเหลือหนึ่งพันสามร้อยสิบแปดบาทแล้วตอนนี้คนกดกันเยอะมากคนกดไอ้คูปองเอากันเยอะมากนะคะก็เลยพี่เอ้ยแม่แดงก็เลยอยากอยากได้คูปองน้ำเขานานา
เอา มินนี่เจ้าเดียวกับนานุ่นปะครับ มินนี่เจ้าเดียวกับนานุ่นปะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โทรหาแม่บอลเราเสียพี่มินี่กดตะกร้าให้มื้อนี้หนนะ ว่าแบบว่าเพราะว่าวันนี้มันคูปองส่วนลดไง
อ่ะคูปองหมดแล้ว
แอนแอนแอนเกเออแม่แดงจะให้แบบกดให้
หมดแล้ว
ตอนนี้เพราะว่าแม่แดงอยากได้ไอ้นี่
ตอนนี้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 เส้นใหญ่เหลือเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูให้นะ
อยากได้เซ็ตใหญ่
หนึ่งสามสี่หนึ่ง
ตะตะกร้าแตกมาเห็นไหมมันขึ้นแล้วนะจากตอนแรกหนึ่งสามหนึ่งแปดเออตอนนี้มันขึ้นมาหนึ่งสามสี่หนึ่งเห็นปะ
หนึ่งแปดใช่ หนึ่งสามสี่หนึ่ง ใช่
มันขึ้นมาหนึ่งสามสี่หนึ่ง
เพราะคูปองของเราหมดไง
เออเอาเหรอ
ยี่สิบห้าไงที่เราหมดแล้ว
ให้หมดแล้วก็ให้สิคะมีใครจะเอาอีกไหม
เอาไหม
มีใครจะเอาอีกไหมคะมีใครจะเอาคูปองอีกไหมถ้าหมดแล้วเดี๋ยวให้อีกได้วันนี้ไหนๆ
อันนี้เป็นน้ำชง
TikTok ก็แจกขนาดนี้แล้วพี่ๆ
น้ำชงเนี่ยถ้ากินเยอะนี่ลงนะครับ กินเยอะ
ตัวนี้นะคะตัวน้ำชงนี้จะเป็นไฟเบอร์ที่ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะไม่ได้เชิงแบบลดอะไรนะแต่ว่า
ใช่ ใช่แต่ ถ้ากินเยอะ
กินไปเรื่อยๆนะคะตัวนี้คือเรากินเท่าไหร่ในหนึ่งวันกินตัวนี้ก่อนนอนชงปุ๊บตื่นเช้ามามันจะออกหมดโล่งท้องสบายท้องนะคะมันจะโล่งท้องสบายท้องมันจะแบบช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นแล้วก็ไปดักจับพวกแบบ ของเสียในร่างกายอะออกถามว่าบางคนไม่ถ่าย สามสี่ วันกินตัวนี้ลงไปนอนนอนลงไหมลงนะคะลงเพราะว่าเราไม่ถ่ายหลายวันมันคือของเสียในร่างกายนะคะมันคือของเสียในร่างกายเราที่สะสมมาเออแล้วบัดที่นี่ถ้าเอาออกปุ๊บเนี่ยจังใดก็ลงแล้วถ้าเอาออกทุกวันหนูแนะนำใครที่แบบ สามมือบ่ทายสองมือบ่ทายทายสามมือเทียอย่างสิควรกินทุกวันไปก่อนนะคะสักประมาณแบบสิบวันเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วค่อยมากินวันเว้นวัน เด้อมันที่ซอยอยู่มันลงอยู่พี่ๆแต่ว่ามันก็สิบ่ได้แบบว่าเป็นแบบเป็นยาหรือเป็นอย่างไม่ไม่ได้เป็น feel นั้นนะคะเป็นในเรื่องของแบบระบบขับถ่ายมากกว่าเป็นกากใยผลไม้ใครกินผักผลไม้น้อยกินมันจะแบบทำให้ไฟเบอร์ในร่างกายเราอะน้อยนะคะแต่ตัวเนี้ยคือจะช่วยทำให้แบบ ไฟเบอร์ในร่างกายเพิ่มขึ้นอะ เออแล้วก็ขับถ่ายง่ายแน่นอนแต่ไม่ใช่ feel ท้องเสียไม่ใช่ feel จูดไม่ใช่ feel แบบปวดบิดทรมานบอนะคะตัวนี้สามรสชาติพูนสตรอเบอรี่แล้วก็เมลอนสั่งคละรสได้เลยเด้อพี่ๆเด้อมันมีสามรสเด้อ ตัวเองต้องไปเอาพุนขึ้นมาไว้แหละมันไม่เห็นภาพ
จะได้ครับ อ่าจะมีคนจะเอาอีกไหมเดี๋ยวให้อีกห้าคนนะเอาไหม
อ่ะมีใครจะเอาโปรวิซีไหมคะโปรวิซีโปรวิซีสิบกล่องออกเยอะมากพี่ๆตะเกียบพอ TikTok แจกคูปองส่วนลดแล้วเราแจกอีกใครจะเอาคูปองส่วนลดอีกบอกหนูนะถ้าให้คูปองส่วนลดจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาท หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทจากจากทั้งหมดเซตสิบกล่องอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้เดี๋ยวให้ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทเดี๋ยวให้คูปองอีกเอาตัวเองให้อีกห้าคนพอ
ได้เลยค่ะ
ให้อีกห้าคนพอให้ เอ่อพี่ไม่เคยถ่ายต้องซื้อกล้องไหมคืออะไรอ่ะ
พี่ไม่เคยถ่ายต้องซื้อกล้องดีไหม
คุณพ่อจัดจัดคูปองเพิ่มหน่อยค่ะมีคนไม่ทันได้เลยค่ะให้คูปองเพิ่มค่ะ
อ๋อ
ให้คูปองเพิ่มนะพี่ๆนะ
มาละมาละ
กดให้ทันนะคะคูปองคือ TikTok ให้อยู่แล้วนะแล้วก็
คูปองคูปองมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราให้คูปองอีกเด้อพี่ๆเด้อจัดให้แบบจุกๆสำหรับคนที่ไม่ทันเมื่อสักครู่นี้นะคะโปรสิบกล่องวันนี้ออกเยอะมากค่ะ โปรสิบกล่องออกเยอะมากเพราะว่าหนึ่งคือลูกค้าได้โปรแบบว่าได้ได้สองกล่องไปลองแล้วอะไรเงี้ยได้แบบเซตแบบหนึ่งกล่องไปลองกันแล้วเสร็จปุ๊บมันกินดีแล้วมันกินง่ายแล้วมันอร่อยแล้วที่สำคัญบางคนนะเห็นผลตั้งแต่เซตเล็กเลยเห็นผลตั้งแต่เซตเล็กเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่แปลกที่จะกดกันเซตใหญ่เพราะว่าหนึ่ง TikTok ให้คูปองเยอะ และเราให้อีกทุกคน
คูปองมาแล้ว
คูปองมาแล้วค่ะจากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ วันนี้เอาไปเลย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า บาทเซตหนึ่งเดือนนะคะวิซีห้ากล่องคอลลาเจนห้ากล่องค่ะวิซีห้ากล่องคอลลาเจนห้ากล่อง กินไปเลยยี่สิบห้าวันนะคะสิบวันเจ็ดวันพี่ๆสังเกตผิวตัวเองนะสังเกตผมตัวเองนะคะสังเกตเล็บสังเกตแบบ สังเกตการปวดข้อเข่าอะไรต่างๆแล้วก็สังเกตสิวนะคะสังเกตสิวสังเกตผิวที่มันลื่นขึ้นสังเกตผิวที่มันสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด บาทใครได้ราคานี้จิ้มเลยค่ะพี่ถ้าได้ราคานี้ถูกมากถูกจริง แนะนำกินเซตสิบกล่องนะคะแนะนำเซตสิบกล่องแต่ถ้าเกิดว่าใครยังงบไม่ถึงอยากลองก่อนว่ามันกินง่ายหรือเปล่ามันกินได้ไหมนะคะให้พี่ๆให้พี่ๆกดเซตสองกล่องก่อนก็ได้สองกล่องจากปกติสามร้อยเก้าสิบแปดบาทวันนี้ใครได้ราคาไหนจิ้มเลยนะคะสองกล่องจะเป็นเซตวิซีหนึ่งคอลลาเจนหนึ่งตัวนี้สามารถผสมกันได้นะคะชงผสมกันได้เลยเพราะว่าจะเป็นเป็นแบบ เป็นสูตรบูตผิวเอาง่ายๆคือสูตรบูตผิวไฟเบอร์กินเวลาไหนดีสุดพี่
ตอนนี้เลยก่อนนอนครับ
ก่อนนอนดีสุดค่ะก่อนนอนสมมติว่ากินเวลานี้นับไปเลย หกถึงแปด ชั่วโมงเราจะถ่ายนะคะถ้าคนที่ธาตุหนักหน่อยอาจจะแปดชั่วโมงแต่ถ้าคนที่แบบไม่ได้ธาตุหนักมากหกชั่วโมงก็ออกแล้วนะคะพี่หนึ่งซองหนึ่งซองเอาอยู่แน่นอนและไม่ปวดบิดคนธาตุอ่อนไม่ปวดบิดคนธาตุแข็ง ออกหมดออกโล่งแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยพี่คนแบบสั่งแล้วก็กลับมาสั่งอีกสั่งแล้วก็กลับมาสั่งอีกอะ สั่งเรียบร้อยค่ะ
อ่าเหลือสี่ท่านค่ะ เหลือสี่คูปองสุดท้ายนะ
จึงมากคูปองเหลือสี่คูปองสุดท้ายค่ะ ลดจากปกติ หกร้อยแปดสิบเอ็ดบาท ใช่ จากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะวันนี้เหลือ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด บาทไม่กดไม่ได้แล้วราคานี้พี่ๆ
ลดเกือบครึ่ง
ไม่กดไม่ได้แล้วนะวีซีกับคอลลาเจนนะ